เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2551 เวลา 9 นาฬิกา งานสภานักเรียนฝ่ายกิจการนักเรียน โรงเรียนอัสสัมชัญ ได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2551 ของนักเรียนช่วงชั้นที่ 3 และ 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 และ EP 1-6 เพื่ออนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของชาติ ให้นักเรียนเห็นความสำคัญของวันไหว้ครู และพร้อมใจกันปวารณาตัวเป็นศิษย์ที่ตั้งใจ รับการถ่ายทอดวิชาความรู้จากครู โดยมีภราดาอานันต์ปรีชาวุฒิ ผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยภราดาพิสูจน์วาปิโส รองผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่ายโปรแกรมภาษาอังกฤษ ภราดาทักษบุตรไกรประสิทธิ์ รองผู้อำนวยการ หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน ภราดาธินกรบุญสว่าง หัวหน้างานเทคโนโลยีและสารสนเทศ คณะกรรมการบริหารโรงเรียนอัสสัมชัญ และคณะครูเข้าร่วมในพิธี เริ่มพิธีการโดย พิธีกรเชิญประธานในพิธีจุดเทียนบูชาพระ และเจิมหนังสือ ประธานสภานักเรียนนำสวดบทไหว้ครู ตัวแทนนักเรียนทุกระดับชั้นนำพานดอกไม้และพานธูปเทียน ขึ้นกราบสักการะคณะครูบนเวที เสร็จแล้วมีการมอบรางวัลการประกวดพานดอกไม้ พานธูปเทียน ไหว้ครูจำนวน 12 รางวัล พิธีกรแนะนำประธานสภานักเรียน คณะกรรมการสภานักเรียนปีการศึกษา 2551 และเชิญประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน จบพิธีด้วยวง AC Band บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ณ ห้องประชุมหลุยส์มารีแกรนด์ฮอลล์ ชั้น 6 อาคารเซนต์หลุยส์แมรี่เมโมเรียลบิลดิ้ง
สวัสดีครับ มิตรมีความรู้สึกยังไงกับพิธีไหว้ครูในวันนี้บ้างครับ
วันนี้นะคะด้วยสถานที่แล้วก็เหมาะสมนะคะ สถานที่เรากว้างขวางดีนะคะ แล้วก็นักเรียนก็มีสภานักเรียนที่คอยดูแลพวกเรานะคะ ถือว่างานจัดได้ดีค่ะ ผ่านไหว้ครูก็สวยนะคะ ชอบค่ะ อยากให้จัดแบบนี้ทุกปี
แล้วมิตรอยากมีอะไรเพิ่มเติมกับนักเรียนไหมครับ
มิอยากบอกนักเรียนว่า ถึงแม้ว่ามิจะเป็นครูมาถึง 12 ปีนะคะ แต่ทุกปีที่เปิดเทอมมา ครูจะรู้สึกตื่นเต้นเสมอที่จะได้เจอนักเรียนใหม่ๆนะคะ พร้อมที่จะรักเด็กที่เข้ามาอยู่กับเราทุกปีทุกปีนะคะ คุณครูทุกคนพร้อมที่จะดูแลพวกเรา ตั้งใจอย่างดีที่ว่าปีนี้เราจะทำอะไรให้ดีกว่าปีที่แล้วกับเด็กของเราทุกคนนะคะ พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อนักเรียนทุกคนด้วย อยากให้เด็กๆตั้งใจเรียน แล้วก็ทุ่มเทกับการเรียนเหมือนที่ครูทุ่มเทกับการสอนเพื่อนักเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสเตอร์มีความรู้สึกยังไงกับพิธีไหว้ครูในวันนี้บ้างครับ
ก็ ถ้าจากใจจริงนะก็รู้สึกดีใจนะ เพราะว่าทุกปี นะโรงเรียนเราก็มีพิธีเกี่ยวกับไหว้ครูเป็นประจำทุกปีนะและปีนี้ก็ทำได้ดี และอีกอย่างหนึ่งปีนี้ค่อนข้างจะพร้อมนะครับ เพราะว่าสถานที่เรา นะมันไม่ร้อนเหมือนกับปีก่อนๆที่ผ่านมาปีก่อนที่ผ่านมามันจะมีปัญหาเรื่องสถานที่แต่ปีนี้ก็สถานที่ดีขึ้น แต่ติดนิดนึงก็คือยัง ยังคุยกันเสียงดังไปหน่อยนะถ้าคิดว่าปีต่อไปก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แล้วมาสเตอร์อยากมีอะไรเพิ่มเติมให้นักเรียนไหมครับ
ก็จริงๆก็อยากจะฝากพวกเราแหละต้องช่วยกันนะว่าในการที่เราไปทำเขาให้เขารู้ว่าพิธีไหว้ครูนะมันเป็นพิธีที่สำคัญเพราะได้ให้เขาทำด้วยใจ ใช่ไหมต้องปลูกฝังพวกเขาว่าทำด้วยใจแล้วเขาก็จะเงียบเขาจะสงบเพราะว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ นะแล้วว่าปีหนึ่งทำแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองมันไม่ทำมันบ่อยๆ นะ
ขอบคุณมาสเตอร์มากครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ พี่มีความรู้สึกยังไงกับพิธีไหว้ครูวันนี้บ้างครับ
ครับก็ต้องบอกว่าพิธีไหว้ครูปีนี้เป็นพิธีที่ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับเพราะว่านักเรียนทุกคนต่างให้ความร่วมมือดีนะครับรวมทั้งคุณครูที่ให้ความสนับสนุนในโครงการนี้นะครับและอย่างต้องขอขอบคุณท่านอธิการนะครับที่ทำให้เราได้มีงานนี้สิ่งใหม่ๆต่างๆมากมายที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนเรานะครับทำให้เราได้มีหอประชุมใช้ ในงานไหว้ครูในปีนี้ครับผม
แล้วพี่อยากมีอะไรให้เพิ่มเติมกับนักเรียนไหม
สำหรับเพิ่มเติมนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของนักเรียนมากกว่าที่ต้องใส่ใจแล้วก็ต้องมีความเคารพครูให้มากยิ่งขึ้นนะครับหยุดเงียบแล้วก็ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนแค่นี้ก็ทำให้โรงเรียนเราพัฒนายิ่งขึ้นแล้วครับผม
ขอบคุณพี่มากครับ
ขอบคุณครับ